ความคิด อืม ความคิดเป็นภาษาของสมอง อ่า ความคิดเป็นภาษาของสมอง จริงไหม คุณคิดอะไรสมองมารับรู้เลย อ่า คิดโกรธปุ๊บ อื้อหือ เครียดเลย ความคิดเป็นภาษาของสมอง โอเคนะ อ่า และความรู้สึกล่ะ อ่า ความรู้สึก ผมก่อน ขอย่อแล้วกันนะ รู้สึกล่ะ เป็นภาษาของ เอ้ย เอ้า ร่างกาย ความรู้สึกของคุณเป็นภาษาของร่างกาย จดได้จดนะ แล้วไปทบทวนนะครับ แพงนะ <laughs> อันนี้ผมแกะออกมาให้เลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนมองเป็นพลังงานไม่ได้ มันต้องเริ่มจากความคิด จริงไหม อ่า คิดเป็นภาษาของสมองนะ รู้สึกเป็นภาษาของร่างกายนะ คุณคิดอย่างไร บวกรู้สึกอย่างไร นะ อ่า สมการนี้นะ สมการนี้นะ คิด บวก รู้สึก อืม เท่ากับ เป็นอยู่ คุณคิดอะไรแล้วก็รู้สึกอะไร เท่ากับคุณ มันคือสถานะความเป็นอยู่ หรือสภาวะ หรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าวันๆคุณคิด แต่เรื่องแย่ๆ เรื่องนินทา มันก็รู้สึกว่า โอ้โห ทุกอย่างมันแย่ จริงไหม แล้วความเป็นอยู่คุณจะดีไหม เหตุและผล ไม่ต้องเชื่อผมแต่พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ตรงนี้เลยนะ สิ่งที่ผมสอนคุณต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง แล้วคุณจะเก่งมากขึ้น โอเคนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณทำอย่างเงี้ย เนี่ยที่เป็นอยู่ตรงนี้ มันเลยตกผลึกเป็นอารมณ์ อ่ะ คิดบวกรู้สึกเท่ากับการเป็นอยู่ของคุณละตอนเนี้ย คิดแย่แย่รู้สึกแย่แย่ก็เป็นอยู่อย่างแย่แย่ คิดถึงแต่เรื่องรวยรวยเรื่องรักรักเรื่องมีความสุขคิด เอาเอาเอา reset เลยนะใครเคยมีนึกถึงไม่ต้องมาดูสามีภรรยาปัจจุบันนะนึกถึง puppy love นะแฟนคนแรกหรือแฟนที่คุณกำลังคิดได้หรือแฟนคนปัจจุบันที่เขากำลังแบบช่วงโปรโมชั่นน่ะ คุณคิดถึงแต่อะไรคิดถึงแต่เขา จริงไหม แล้วมีความสุขไหม รู้สึกรักไหม และตอนนั้นมันโอเคไหม มันดีไหมดีแน่นอนผมมั่นใจ จริงไหม อ่าแค่นี้มันก็บ่งบอกแล้วมันเปลี่ยนได้ อ่าช่วงหอมหวานนะใช่ช่วงโปรโมชั่น <laughs> เหมือนกัน คิดต้องเริ่มจากความคิด เพราะฉะนั้นสมการ คือทุกอย่างเริ่มจากสิ่งที่คุณคิดตอนนี้ เหมือนที่ผมบอกอะอย่างวันเนี้ยมีมี มีนักเรียนใหม่จากนอร์เวย์มา เขาก็มาถึงปุ๊บพี่ต้องการเรียน เออซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองรวมกันเลยค่ะปุ๊บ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 มาถึงปุ๊บขอบคุณค่ะจ่ายเงินปิ๊กปั๊บปุ๊บเอา กับอีกคนนึงอันสาวอะไรบ้างเอามาดูสิ โอ้รู้หมดแล้วรู้หมดแล้วไอ้พวกเนี้ยพี่รู้มาหมดแล้ว คุณรู้ไหม ไม่รู้เลย คนที่พูดคำนี้เพราะทุกวันนี้ผมยังพูดเลยเมื่อคืนผมก็บอกมีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะ ผมไม่กล้าบอกเลยว่าผมรู้แล้วอะ และสิ่งที่เขาบอกว่ารู้แล้ว ยังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะถ้าทำได้ เขาจะไม่แสวงหาหรือมาถามผมแล้ว จริงไหม เห็นไหมแต่ผมก็ทำได้แค่ขอบคุณครับเพราะเราไม่สามารถไป ต่อยอดอะไรได้อีกแล้ว กับอีกคนนึงที่ตัดสินใจทันทีปุ๊บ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 นั่นคือความคิดเขาถูกเขารู้สึกว่ามันถูกและความเป็นอยู่เขาจะถูกต้อง ไม่ว่าวันนี้มันจะยังไปไม่ถึงใช่ไหมแต่ความคิดเขาเริ่มแล้วปะติดปะต่อไปรู้สึกแล้วเขาเชื่อในสิ่งที่เขารู้สึกแล้ว และมันจะเป็นในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ไม่ว่าวันนี้เขาจะเป็นอยู่แบบดีหรือไม่ดีเชื่อเถอะครับ ทุกอย่างมีเส้นเวลาของมัน มันยังเดินต่อไป นะ ไม่ว่าคุณจะเอ่อ ไม่พูดถึงเรื่องเรียนกับผมนะ ไม่ว่าคุณจะกินข้าวหรือไม่กินข้าวอ่ะเอาประมาณนี้ดีกว่า พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นและตกอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเวลายังเดินอยู่ครับ ผมเลยไม่ซีเรียสตัวคุณนั่นแหละ ที่ต้องคิดรู้สึกแล้วเปลี่ยนตัวเองเท่านั้นเหมือนวันเนี้ย ผมเปลี่ยนทรงผม ผมอยากเปลี่ยนผมก็เปลี่ยน ต้องรอเลิกรอยาม ไม่ ต้องรอไปตัดใหม่ก่อนไม่ เซตแบบไหนได้เซตไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดให้มันสั้นลงก็ได้ นะ แล้วคุณก็มองเห็นคุณก็รู้สึกอีกแบบนึง แต่ไม่เป็นไร ผมรู้สึกอีกแบบนึงตั้งแต่ส่องกระจก ตั้งแต่เริ่มคิดจะทำแล้ว พอผมคิดปุ๊บ รู้สึกว่าต้องทำ ผมก็ได้มาเลย เป็นอยู่แบบนี้ อารมณ์ที่ผมชอบแบบนี้ เห็นไหม มัน เราก็ได้สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราทำ เห็นไหม แล้ว ไอ้สิ่งแบบนี้แหละ ที่เราคิดรู้สึกแล้วเราเป็นเลยเนี่ย แล้วมันเกิดอารมณ์เนี่ย ที่เรากล้าตัดสินใจกล้าทำกล้าลองอะไรเงี้ย มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วขยายใหญ่ใหญ่ แล้วมันมีแต่เรื่องดีๆไง แต่ถ้าเราคิดปุ๊บ ตัดความคิดเอาตรรกะมาคำนวณนะ โอ้โห เดี๋ยวอย่างนั้น เดี๋ยวอย่างนี้รู้สึกอีก โอ้โห มันน่ากลัว ไอ้ครูเตมันหลอกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มันไม่น่าเป็นไปได้นะ ที่สอนเรื่องพลังงานอะไรเนี่ย เออ นะ แล้วก็ อื้อหือ มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ถ้าคุณคิดแบบนี้ปุ๊บ เป็นอยู่ของคุณ มันไม่ได้หรอกครับ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณนั่นแหละครับ มีอำนาจ แต่คุณไม่ยอมควบคุมแม้กระทั่งความคิดของคุณ หรือเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ หรือเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของคุณ ผมยอมรับ <coughs> ผมเป็นคนคิดลบมาก จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ต้องคิดเป็นสเต็ป เอ้ย เดี๋ยวระวังเขาหลอก เดี๋ยวเขาโกง คุณรู้ไหม ชีวิตผม โอ้โห โคตรเหนื่อย โดนหลอก โดนโกงนะ ไม่ บางทีไม่โดนหลอก ไม่โดนโกงนะ ก็ล้มสะดุดขาตัวเองล้มอยู่ดี เอาตรงๆ นะ ไม่ใช่ว่าแหม ชีวิตราบรื่น ไม่มีหรอก มันก็เริ่มจากอย่างนี้แหละ ไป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 มามา จนวันที่คุณบอกกับตัวเองว่าไม่ไหวแล้วเว้ย นั่นแหละ แล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยน อาชีพสุดท้ายของจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ <coughs> เริ่มสอน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เมษายนนี้ เรียนทั้งหมด ห้า วันเต็มๆ จะสอนผ่านซูมเห็นหน้า ชัดๆแบบนี้ กล้องแบบนี้เลยนะ สามารถถามตอบได้แบบสดๆ สอนในกลุ่มปิดนะครับ ผ่านซูม สอน ห้า วันติด วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก อาจจะใช้คำพูดนี้ก่อน ถ้าไม่สามารถสอนจบได้ภายใน ห้า วัน อาจจะมีต่ออีก ห้า วัน แต่จะไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ บอกก่อนนะ สมมุติผมสอนเนี่ย ห้า วันนี้ แล้วเนื้อหาที่ผมจะให้มันยังมีต่อ อาจจะต้องสอนต่ออีก สามถึงห้า วัน อาจจะยาวไปถึงเดือนพฤษภาคือวันที่ยี่สิบเก้า ถึงวันที่หนึ่ง หรือวันที่สามพฤษภาเลย แต่จะไม่มีการเก็บเงินเพิ่มนะครับ นะ เพราะว่าตั้งไว้ว่าเรียน ห้า วันแล้ว ที่เหลือถือว่าเป็นโบนัสแล้วกัน แต่คาดว่าน่าจะมีเกิน อย่างต่ำๆต้องมี หนึ่งถึงสอง วันแล้วกัน นะ โอเคนะ คอร์สนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาท แค่นี้ คนที่เรียนคอร์สนี้ไม่จำเป็นต้องผ่านคอร์ส สิบห้า วัน แต่จำเป็นต้องมั่นใจก่อนว่าคุณจะพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด เพราะผมสอนให้พึ่งพาตัวเอง เพราะเส้นทางที่ผมเดิน ผมไม่เหลือใครแล้ว ผมมีแค่เนี้ย แล้วผมก็ดึงดูดพวกคุณมา พวกคุณกับผมทุกคนที่กำลังฟังตรงนี้ย้อนหลังก็ตาม ฟังสดก็ตาม ทั้ง ไอ จี Facebook TikTok YouTube เราเคยเจอกันมาก่อน ผมไม่ได้เกิดมาชาติเดียว คุณไม่ได้เกิดมาชาติเดียว มันน่าเสียดายนะ มันน่าเสียดาย ถ้าผมไม่ตัดสินใจทำอาชีพอะไรสักอย่าง ที่เป็นอาชีพสุดท้ายของผม และได้มาเจอพวกคุณทุกคน แล้วพวกคุณได้รับอะไรบางอย่าง แล้วพวกคุณเชื่อไหม พวกคุณเชื่อผมไหม ว่ามีคนรอพวกคุณอยู่ เหมือนที่คุณรอผมอยู่ มันน่าเสียดายนะ ถ้าผมไม่เริ่มทำอะไรบางอย่าง แล้วเราไม่ได้เจอกัน มีคนรอคุณอยู่ครับ